มีทนายบนเขา
เฮ้ยไอ้เราหนักกูหนักกูเป็นสิบเป็นสิบไอ้เหี้ย
สองสองสอง
อันนี้บัวละ
เรีย
เฮลเฮลเฮลมีเฮลมีเฮลมีช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาได้ปะมาได้ปะมาได้ปะโอ้ยยิงได้ปะ ยิงกูได้ไหมกูถามยิงให้กูได้ไหมหลังอ่ะ
เต็มเลยเต็มเลยโถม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 
โกเกี่ยว
โถมพี่โถมพี่
ไอ้น้อง
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ทนายแต่
ไอ้อะไรเงี้ยไม่เก็บตู้เก็บตู้แท็กแท็กเก็บมันแท็ก แท็กเก็บเก็บตู้แล้ว
ไม่เก็บมันไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
ตาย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 
ไม่ตายตัวนึงซ้าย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 สุด ซ้ายสุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้ไม่ได้เก็บตู้ไม่ได้ไอ้ ด้านหลัง
ไปหัวแคนบอกใครไม่เอา ใครเล่นไม่ตายอ่ะเตะออกแคน
แท็กเจอเจอเจอแท็กเจอเจอ
ตาย
สวย
หมดทีเดียว โอ้มาตีมเลยเป็นร้อยเลยร้อยตีมาตีกูแล้วตีกูแล้ว
เป็นร้อยเลยเหรอ
หน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
เคลียร์วิวเคลียร์วิวพี่โอ้โหพี่แจ๊คโคตรเยอะกำแพงเขาใกล้กำแพงไม้กำแพงไม้โดดเข้าไปแล้วหลังบ้าน4ตัว4ตัว5ตัว6ตัว
ไปหนึ่ง
7ตัวพี่7ตัวเข้าไปอ่ะ
ไปหนึ่ง
แต่กระทับไปถามแอดมินอยู่ไอ้
ไปหนึ่ง
ไม่ทำมันเซิร์ฟไม่แหลก
ด่าเร็วเก็บห้าแล้ว
7ตัวพี่กำลังไปหาพี่
ไปหนึ่ง
ขึ้นไปหนึ่ง
ไปหนึ่งน้อง
ไป
ไปหนึ่งน้องไอ้เหี้ยนั่นมันคือเหี้ยเลยว่ะ
เดี๋ยวผม
เข้ามาตาย
มาเทียบกูไอ้สัตว์ไม่ได้ใกล้ไอ้เหี้ยพวกมึงอยากให้กูไล่
ไปน้อง
ไม่ใช่โบไม่ใช่
ปล่อยหมดไอ้เหี้ย
ใส่โฟลงไปในไม้พวกมึงไม่ได้รู้กูมีอะไรอยู่ในใจ
50 คน
50 คนเลย
ไปเว้ยไปเว้ย
มีวิธีเล่นไหม มึงเล่นชั้นหนึ่งข้างหลังข้างหลังสุดอะดักได้สบายเลย
เหี้ยสนุกสไนกูไม่เอาแล้วตอนนี้จะบอก
ไอ้ตาไอ้ตา
กูมาเลยถ้ามึงขาดใจแล้วกูมี
เดี๋ยวไปหาอะไรกินเลย
จะไปมึงก็ไป
มาเลยมา
ไอ้ตีไอ้ตา
กูมีชอที่ดามใจกูไม่
แล้วผมจะเคาะ
ตามใคร วงการ
สวย
ไปแต่กูจะย้ำกัน
เข้ามากี่ตัวเนี่ย
กูยันไป
20 20เอง
ความดังอัน
เยอะว่ะ
กูเหมือนกับมดคันไฟเธอซักดิฟักบิดบันไล
ไม่มีแววตอนนี้
บิดบันไลฟัก
ต้องรอได้
ชิดบันลัง
ไอ้ตาม
จ้า
พูดจริงจัง
ไม่ต้องใช้อีกตัวนึง
ชิดกูไม่นินทาอาคานิสกัวเรียวนินจาในขณะมึงเอาแต่นินจา
โดนตัวพี่ไอ้พี่ไอ้โดนตัว
กูเห็นชินตา
ตัวก็เหี้ยแล้ว
นี่มอ
อย่าให้กูไล่
ต้องปั๊มอ่ะ
กำลังเบิร์แล้วก็ไม่
แล้ว
ที่มันใจสู้จิบหาย
ก่อนพี่
สัตว์มึงคิดจะเป็นกูไม่ได้หรอก
สองคนเนาะ
ดีอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปตีมัน
กูยิงไม่โดนเลย
กูว่าไม่ได้อ่ะทำตัวไม่น่ารักกูไม่ไหวที่ตอนคิดว่าฟักกูว่าไม่ใช่อ่ะกูแทบมาจากไส้อ่ะตังที่กูทำพวกมึงยังไม่ได้อ่ะไม่ต้องมาเทียบกูไอ้สัตว์ไม่ได้ใกล้ไอ้เหี้ยพวกมึงอย่าให้กูไล่อ่ะเราไม่ใช่โบไม่ใช่เวลาก็เดโกแล้วก็ไปอ่ะกูใส่โฟลงไปในไม้มึงไม่ได้รู้กูมีอะไรในใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่ากู I'ma take his little friend, I'ma take his little bitch everywhere that I go. She buy me the shit. Tell me, babe, what you want? Is it that? Is it this? If you said I'm the one, better suck on this dick. I got gang, I got luck, my brothers, my blood. Elbows up to the face like he said that he would. Gotta give it to Brownie, be putting in the work. If I gotta keep someone, I'm catching you first. I'm a gang, I'm a bro, you been giving no fucks. Keep it 100, bitch, you giving no love. Big boy stepping, watch it walking with the gun. Put the trigger, say what's up, you wanna say something. I don't get it, bitch, I thought you wanna get back. I done seen a lot, I did a lot, I been that. Money, honey, diamonds, yeah, I gotta get that. Been standing on my business and I smoke a big pack, big pack, big racks, bottles in the bad bitch. G a double G, you know I'm a dog. Got some shit that when I feel it, make a hit in a minute. Big pack, big racks, take a bitch to the mall. Get this money and a honey, that is how I wanna ball. Never say cause all my brothers gonna catch me ever fall. Yeah, we sliding in the bands and we breaking all the law. OG Bobby is a motherfucker who you wanna call.
ไอ้พวกเด็กกระโปรงอย่ามาใกล้อ่ะเด็กน้อยอย่าให้กูไล่อ่ะไฟกำลัง burn แล้วก็ไม่อ่ะ
ยิงไม่โดน
กูไม่ได้ง่ายอ่ะสัตว์มึงคิดจะเป็นกูไม่ได้หรอกอ่ะกูว่าไม่ใช่อ่ะกูว่าไม่ได้อ่ะทำตัวไม่น่ารักกูไม่ไหวที่ตอนคิดว่าฟักกูว่าไม่ใช่อ่ะกูแถบมาจากไส้อ่ะตังที่กูทำพวกมึงยังไม่ได้อ่ะไม่ต้องมาเทียบกูไอสัตว์ไม่ได้ใกล้ไอ้เหี้ยพวกมึงอยากให้กูไล่อ่ะเราไม่ใช่โบไม่ใช่เวลาก็เดโกแล้วก็ไปอ่ะกูใส่โฟลงไปในไม้พวกมึงไม่ได้รู้กูมีอะไรอยู่ในใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่ากลัว
My bro gotta be chill, we don't do it like that. G where I came from. 다른 새끼들과 출신부터 다르지. 탐만 난 매랑 썰고 있어. I ain't dumb. ของเราไม่เหมือนกัน so นี่มา back seal 가려지는 시야 but a lot of dank.
มันวิ่งกูหมด
ไม่เหมือนกัน no need to spend shit มันมาได้ควาย spending all racks 솔직히 돈 되는
หน้าไม้เขาสองตัวเอ้ยกูตายเอาในตัวพี่
뱀 새끼 한 달이나 they wanna bite me. Fuck you and feedback, you don't need to like me.
หน้าเมื่อกี้ยิงมากูกดแล้ววิ่งอยู่ไอ้เหี้ย
Machine จะว่า you know what I love my wife for me on all I know is getting dough. พวกกูไม่ไปมิด every
เพื่อนมันตีแฟนผมอ่ะโห
มากระซายไม่ได้ road My bro my G my team my fam my crew อย่ามาเล่นผิดที่พวกไม่เคยยอมใครไปที่แต่ไม่มีไรดีกรอบนอกนุ่มในไอ้พวกเฮียนี่กูขอยอมใจ Up on the floor มิตรบาราบานอน we play like a heavyweight แต่พอมึง so light living in the phone มึงใครอยากจะมาสอนพี่น้องมึงอยู่ไหนอยู่ในโลกออนไลน์
โอ้โหตามมาเก็ตมาเกิดเกิด
กูไล่
บ้าเปล่าวะ
ไฟกำลัง burn แล้วก็ไม่อ่ะเป็นกูอ่ะไม่ได้ง่ายอ่ะสัตว์มึงคิดจะเป็นกูไม่ได้หรอก
เมื่อไหร่นะตำรวจแม่งกูเกิด
ไม่ใช่อ่ะกูว่าไม่ได้อ่ะทำตัวไม่น่ารักกูไม่ว่า
วิ่งตามด้วย
กูว่าไม่ใช่อ่ะกูแถบมาจากไส้อ่ะตังที่กูทำพวกมึงยังไม่ได้อ่ะไม่ต้องมาเทียบกูไอสัตว์ไม่ได้ใกล้ไอ้เหี้ยพวกมึงอยากให้กูไล่อ่ะเราไม่ใช่โบอ่ะไม่ใช่เวลาก็เดโกแล้วก็ไปอ่ะกูใส่โฟลงไปในไม้พวกมึงไม่ได้รู้กูมีอะไรอยู่ในใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่ากลัวมาไงอ่ะ
ดูจุดปีนหน่อยแบบ ขึ้นไหนเพื่อนได้ปะตัวไอ้โลแน่โลแน่ยิงดิ
นะ
นมนม
ปีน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 
หลังมันแดงแตกหลังมันแดงตัวป่ะ
กูไม่เอากบฏ กูไม่ได้เล่นนะกบฏไอ้แกกูมาเป็นระบบ
แม่มาเร็วแม็กมา
สกปรกมึงระวังตีกูจะเข้าไป
ติด แบบเสียไปไม่มีทีใครจะมี
เด็กน้อยยังงองแงงงองแง
ยิงเลยดิไอ้พวกหลัง
ยังบอกดิมึงอัดมอมแมม
กินตีแต่ล็อกกี้นู่นอ่ะล็อกกี้
ก็บิ๊กดิกไอ้สัตว์ตอนแหล
ใหญ่
กดตัวอะไรไอ้มึงเป็นได้แค่ชิสุแม่มึงโดนมิดจู่ไอ้เดินมาบนบิ๊กบิ๊กอ่ะซักยิกกลัวจนมิดไอ้เชี่ยบอกกูแพ้มันก็
ไม่มีกิจกรรมที่สุดแต่ว่า
กูชอบหลอกเด็กเขามาเจ๊กูชอบ
แม่ ไหนลองพูดดิ
มีวันไหนบ้างวะ
แล้วปลดไหนแล้วเปิดเป็นป่ะ
เฮ้ยแม็ก
เราตีเสวยปะ
เฮ้ยเจอผี อะไรมันที่เข้ามาแดงต่อหน้าต่อตาหายเซิร์ฟอื่นเป็นป่ะน้องโหลดเซิร์ฟอื่น
ไอ้มาหายแล้วหายแล้ว
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟอื่นก็ต้องเป็นนะ ต้องรู้ว่าเป็นที่คอมหรือเป็นที่เซิร์ฟ
ไม่แล้วมันมาเล่นอะไร
เอาจริงเป็นไหนวะ
หมูท้ายมือตีเลยหมู